ผู้ข้าเป็นผู้เทียงสวรรค์ เทนโด โซจี้ ฮะ ฉันคุณย่าขึ้นไปไว้
天は気まぐれだな。
คุณไปอาบน้ำมักจะมีรสเปรี้ยวเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ผลไม้ที่ไม่สุกจะมีรสเปรี้ยว คุณต้องไปอาบน้ำก็เปรี้ยวเหมือนกัน มา แหม่ไม่ต้องดูอะเยอะแยะ ไฟ เออเปิดก่อนได้เปรียบนะ เอ้ย ยังไง ไอตอนกูเล่นคนเดียวมันไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว จะเปรียบนะนี่อย่างนี้ ครูอัพอ๋อยัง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  นี่มาแล้ว ครูอัพนี่แกตออฟดิแกตออฟแกตออฟมึงมานี่ไอ้เวิร์ม ถึงได้ผมเดี๋ยวไอ้เวิร์ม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  มืออะไรมาไอ้ไอ้พันคอปเปอร์พันคอปเปอร์คอปเปอร์ไอ้คอปเปอร์ มึงเออ เอาตายไปแล้ว เออ ตื่นมามึงขึ้นมา ยังไงมึงยังไงนี่มันยังไงเออ เฮ้ยเพลงขึ้นแล้วเพลงขึ้นแล้ว ดูไหมเพลงขึ้นคืออะไรเพลงขึ้นไปว่าอะไรเพลงขึ้นไปว่ากูจะชนะแล้ว แคสซอฟ เอ้ยขออัพโอ้โหหมูตัวหมูตัว one two three Rider kick ฮ่าเอออือหือ ฮะแกเป็นแค่มดปลวก ไม่สามารถก้าวก้าวตามฉันได้หรอก ฉันเด้อ คือฉันบูจูบตีสวรรค์ยังไงเล่า ย่าเฮ้ยยังยังยังก็แกยังก็ เอ้ย ทำไมเราแต่ดูเลยครับพันคอปเปอร์ เออเออ ฝนตกฝนตก ไหล ลงที่หน้าต่าง แค่ซบ เออ เออยังไง ตื่นขึ้นมาไม่ต้องไม่ต้องรับไม่ต้องรับไอ้พันมึงขึ้นมากูบอกว่าขึ้นมา รุมมาอย่างเดียว รุมปุ่มแม่งอย่างเดียวเลย ครัวอัพ ตื้อ อืออือ อือ ตีตีไม่โดนตีไม่โดน one two two ฮ่าฮ่า three rider kick ฮ่า นี่เขาต้องพูดพิเทพนะ เฮ้ยเวิร์มเอ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอย่าเอ้ย คุณย่าเคยพูดเอาไว้ คุณย่าเนี่ยคุณย่าเคยพูดเอาไว้ กับพระพุทธสวรรค์ผู้ปกครองทุกสิ่งเทนโดโซจี้ จี้หน้ามึงอะ